สวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวอีกแล้วครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ลุยต่อเลยครับพี่น้องเด้อมื้อนี้สิรีวิวถนนงามๆนะครับ จากอำเภอแวงใหญ่ไปอำเภอแวงน้อยนะครับเนาะ ไปติดตามไปเบิ่งพี่น้องเนาะไหนๆก็มาแล้ว นะครับเนาะ ครับติดตามไปเบิ่งถนน อำเภอแวงใหญ่ไปอำเภอแวงน้อยเป็นจังไดคอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ครับตอนนี้ออกมาจากอำเภอแวงใหญ่แล้วนะครับเนาะออกมาอำเภอแวงใหญ่แล้ว นี่ครับถนนที่เราจะเป็นลักษณะจังซี่ เห็นบ่ออกมาจากอำเภอแวงใหญ่มาผ่านมาแล้วนะครับเด้อ จากอำเภอแวงใหญ่ออกมาแล้ว มาปุ๊บมันตรงนี้ก็สิเป็นถนนวิ่งสวนทางก็เจ้าขยายขยายถนนอ่า ช่วงที่ว่าเป็นอำเภอเนี่ยเขาเจ้าก็สิขยายเป็นถนน สี่เลนนะครับเนาะถนนสี่เลนใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ แวงใหญ่แวงน้อยแวงอะไรเดี๋ยวเขาติดตามมึงนะพี่น้องนะ ครับตอนนี้มุ่งนา ไปทางอำเภอแวงน้อยนะครับเนาะหันหลังให้อำเภอแวงใหญ่แล้วตอนนี้ครับ ไหนๆ Winya มาแล้วก็ไปสุดขีดเลยพี่น้องเนาะ <laughs> ตาพี่น้องไอ้ซี่อยากเห็นอำเภอแวงใหญ่แวงน้อยน้ำเนาะครับเนาะ มาเบิ่งแวงแวงใหญ่แล้วอยากเบิ่งแวงน้อยน้ำ อ้าวจัดให้เลยครับไป ตามไปดูถนนเส้น อำเภอแวงใหญ่ไปอำเภอแวงน้อยเป็นจังไดแน่นะครับเนาะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อถนนเส้นนี้นะครับ อาดลาดอาลาดเลยนะครับ ถนนวิ่งสวนทางพี่น้องนะครับ วิ่งสวนทางเลยนะครับเนาะ ตาแปลกเลยพี่น้อง Winya เห็นป้าย อยู่ข้างทางที่เราเขียนว่า ไปชัยภูมิได้ไปจังใด Winya ก็ยังบ่ทันหูนะครับเนาะ มีโอกาสได้ไปชัยภูมิเส้นนี้สิได้บอก เอฟ ซี เบิ่งกันนะ ถ้า เอฟ ซี เพิ่น ขับรถมาถนนเพชรอ่าถนนมิตรภาพรถติดหลีกเลี่ยงจังใดแน่นอนนะครับเนาะ เป็นตานะว่าแนะนำอยู่ดอกเป็นตามาแนะนำ เอฟ ซี อยู่ นะครับเนาะ เอาจังซี่แหละครับตอนนี้ชมถนน จากอำเภอแวงใหญ่ไปอำเภอแวงน้อยกันนะครับเนาะ ครับผมคอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะคอยติดตามเบิ่ง ก็เป็นทุ่งนาคล้ายๆกันนะครับแวงน้อยกับแวงใหญ่นี่ ถนนคล้ายๆกันเลยนะครับเนาะ ต่อตรงดิ้วนะครับพี่น้อง จากแวงใหญ่มาแวงน้อยถนนนี่ตรงวิว ตรงเลยครับตรงดิวๆไม่บรรทัดอายพุ่นละพี่น้องเอ้ยความตรงกับเจ้านะความตรงความตรงของถนนกับเจ้า อาดลาดเลยอาดลาดเลยนะครับเนาะ โอ้เขาเจ้าไถไฮ่ไถนานะครับโอ้แสดงว่าฝนดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนสิดีขึ้นได้ดังนี่เนาะเขาเจ้าเลี้ยงงัวหลายเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เนาะแถวแวงหน่อยแวงใหญ่นี่เลี้ยงงัวหลายนะครับเนาะ เบิ่งป้ายข้างหน้าครับเป็นบ่ป้ายข้างหน้าเนี่ยเอ้ามีหยังแน่ ว่าจังใดแน่ นะครับ อำเภอพ้นตรงไปสิบเจ็ดกิโลอำเภอพ้น อำเภอแวงน้อยสิบเก้ากิโลนะครับเด้อชัยภูมิเจ็ดสิบห้าเอา ตรงก็เลี้ยวเอาเด้อพี่น้องไปติดตามเบิ่ง ชัยภูมิออกออกขวาเฮาสันว่านะครับชัยภูมิออกขวา นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งป้ายเบิ่งป้ายเขียวๆนี่ ชัยภูมิตรงไปได้ล่ะชัยภูมิตรงไปกรุงเทพตรงไป โอ้ เรื่องในเทศบาลอำเภอพ้นตรงไปอำเภอแวงน้อยตรงไปชัยภูมิเลี้ยวขวาครับ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนี่ย นะครับเบิ่ง Winya ก็สิได้ความรู้ตรงนี้นะครับเนาะเห็นปะ ชัยภูมิถนนสองสองสามสามนะครับเนาะนี่ออกขวามือนี่ครับชัยภูมิออกขวามือเด้อ นะครับแวงหน่อยแวงไงออกไปพี่ตรงไปเลยครับตรงไปเลยนะครับเนาะ ชัยภูมิออกขวามือหันนะครับเด้อนะครับเนาะ เนี่ยมาทางอ่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนี่แหละครับเนาะออกมาทางนี้เลยตรงมาพี่เลยครับ อำเภอพ้น สิบเจ็ดกิโลเห็นว่าหันนะครับเนาะ อำเภอพ้นออกจากอำเภอแวงใหญ่มาประมาณสัก สิบกิโลได้นะครับเนาะอำเภอพ้นนี่เห็นบ่นี่นี่ พ้นนี่นะครับสิบห้ากิโลนี่เห็นบ่ครับ นะครับป้ายบอกอยู่นะครับเนาะอำเภอพ้นสิบห้ากิโล อำเภอแวงน้อย จะกิโลเนาะว่าหัน Winya จำบ่ได้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งพี่น้องนะครับเนาะ เป็นยังไงนั่นต้องไปพิสูจน์กันต้องไปชม กันเบิ้งนะครับไปเบิ้งกันนะครับพี่น้องอ่ะไป ลุย กันต่อไปพี่น้อง ไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะครับ Winya พาเที่ยว เสียอย่างพาลุยทุกที่ที่มีโอกาสนะครับเนาะ ทุกที่ที่มีโอกาส Winya พาลุย เลยครับพี่น้อง มาตรงอาลาดอาลาดเลยโอ้ถนนเขาเจ้าตรงดีพี่น้องเอ้ย ตรงอาลาดเลย เนี่ยตรงอาลาดอาลาดมาเลยครับพี่น้องเห็นมั้ยนี่ ยาวยาวยาวมาพี่ ป้ายอยู่ข้างหน้าเห็นบ่ ทางแยกข้างหน้านี่เพิ่นจะอำเภอแวงน้อยตรงไปอำเภอพ้นอ๋อออกซ้ายโอ้ เออนะครับตามลูกศรเด้อพี่น้องเด้อถ้าขับรถมาก็ต้องอ่านป้ายตลอดทางนะครับเนาะเบิ่งป้ายตลอดทาง ว่าเขาเจ้าให้ไปจังไดแน่นะครับเนาะ อำเภอแวงน้อยให้ตรงไปพุ่นเนี่ยครับ อำเภอเพิ่นนี่ออกซ้ายมือซั่นว่า เห็นบ่ เห็นบ่ป้ายเห็นบ่พี่น้อง อำเภอพ้นเนี่ยออกซ้ายมือนครราชสีมาเนี่ยแหละออกซ้ายมือแวงแวงน้อยตรงไปครับตรงไปอย่างเดียวซั่นว่าเอาครับไปดู ตามไปเบิ้งนะครับ บ่ไปก็บ่ฮู้พี่น้อง แสดงออกนี่แน่นอนนี่อำเภอพลนี่ผมว่าออกซ้ายมือนี่แน่นอนนี่ออกซ้ายมือ Winya นี่เห็นปะนะครับ นี่ แสดงแวงน้อยตรงไปพุ่นครับตรงจังเดียว ครับไปเบิ้งตามไปเบิ้งตามไปเบิ้ง บ่ไปบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ ที่ Winya มาโอ้สิบหกกิโลครับอำเภอแวงสิบหกกิโลนะครับสิบหกกิโล ถึงอำเภอแวงน้อยนะครับผม อ่า Winya ก็มาในไหนก็มาแล้วพา เอฟ ซี ไปลุย ให้ถึงที่สุดว่าจะได้รู้กันนะครับเนาะ เอ๊ะผมว่าถ้าเกิดว่าถนนมิตรภาพรถติดนะครับเนาะ เขามาเลี่ยงพี่ก็ได้นี่ครับพี่น้อง เขามาทั้งแวงน้อยเมืองพ้นเขามาแวงน้อยแวงใหญ่ ออกไป มั่นใจคีรีออกขอนแก่นทางพุ่นก็ได้นี่ครับเนาะ Winya เบิ่งแล้ว โอ้ถ้าไปมีโอกาสนะครับเนาะ Winya อยากไป บอกเส้นทาง เอฟ ซี ผู้เพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพว่ารถติดเลี่ยงไปยังไดแน่สินะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจะมีโอกาส Winya สิลุยลุยนะครับเนาะ คอยติดตามแล้วก็ให้แรงกำลังแรงใจ Winya ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็สิ รู้ทางเส้นทางต่างๆนะครับเนาะครับ อำเภอ แวงน้อยสิบหกกิโลนะครับเด้อออกมาจากแวงใหญ่ มาเรื่อยๆนะครับเนาะมาเรื่อยๆครับ ผ่าน อะไรนี่ ผ่านโรงเรียนโนนทองนะครับผ่านโรงเรียนโนนทองมาเลย ถนนเขาเจ้าเป็นถนนสวนเล่นแต่ว่าถนนงามไหมครับเห็นปะพี่น้องสังเกตปะ เส้นทึบนี่ห้ามแซงนะครับเขตชุมชนนี่ พี่น้องสังเกตนะครับเด้อเขตชุมชนเนี่ย กฎจราจรนะถนนอ่าเขาเจ้าเฮ็ดนี่เส้นทึบเหลืองนี่ห้ามแซงทางซ้ายทางขวานะครับห้ามแซงเด็ดขาดได้เห็นปะ มันเป็นอ่า ถนนเส้นทึบคือว่าเป็นเขตชุมชนนะไปครับห้ามแซงขึ้นไปเพราะว่า อาจจะมีรถออกนะครับตามน้ำซอยต่างๆนะครับเนาะครับพี่น้องใส่รถใส่ถนนกันระวังเห็นปะ เส้นทึบตลอดทางเขาเจ้าบ่ให้แซงบ่ให้แซงออกไปบ่ให้แซงขึ้นไปนะครับให้ตามตูดกันไปเรื่อยๆก็โอเคครับกฎจราจรเฮารู้สิอย่างเนาะใส่รถใส่ถนน ตามกฎจราจรปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ โอ้ยถนนเขาเจ้าดีครับพี่น้องเอ้ย ดีแท้ๆดีคักๆนะครับเนาะ โอ้พี่น้อง Winya เห็นเขาเจ้าหว่านข้าว เดือนนี้เดือนพฤษภานะครับเด้อพฤษภา เดือนพฤษภาเนี่ยนี่เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วข้าวงอกนะครับเขียวเต็มทงเต็มทาแล้ว โอ้ทำเบอร์แว่งหน่อยแว่งใหญ่นี่เขาเจ้าเฮ็ดหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โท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  ทำไร่ทำนาแล้วครับเนาะ ครับผม ก็สิแหละครับขี่รถไปก็สิเห็นอหยังแปลกๆเนาะครับเนาะ เห็นแบบ เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเห็น เนาะครับผมขับรถไปก็สิเห็นเนาะครับเนาะ Winya พาเที่ยวจังซี่ล่ะก็สิพาเที่ยวชม ถนนงามๆแล้วก็อำเภอต่างๆเห็นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวไอ้ ว่านข้าวว่านน้ำนะครับเนาะ ครับก็รู้สึกว่า ดีพี่น้องได้เห็นเนาะ ก็คิดว่า เอฟ ซี นั่งรถกับ Winya เนาะนั่งรถชมบรรยากาศ ชมถนนไปนะครับ เอฟ ซี ผู้บ่เคยมาก็สิ ฮู้นะครับว่าถนนเส้นนี้ จากอำเภอ แวงใหญ่แวงน้อยนี่เป็นจังไดแน่ นะครับก็สิได้ฮู้แม่นบ่ อำเภอแวงน้อยกับแวงใหญ่นี่สิแตกต่างกันส่ำใดสิใหญ่กันส่ำใดคอยติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ว่าอำเภอแวงน้อย กับแวงใหญ่นี่ สิเป็นจังไดแน่ อำเภอแวงใหญ่ สีน้อยหรือสีใหญ่ อำเภอแวงน้อยสีน้อยหรือสีใหญ่คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ คอยติดตามเบิ่งนะครับโอ้ยถนนเขาเจ้าดีพร้อม ทุ่งนากว้างปุ๊บแนมแนมสุดสายหูสายตาเลยพี่น้องเอ้ย นะครับนะ สุดยอดอีหลีครับถนนเส้นนี้ จากอำเภอแวงใหญ่มุ่งหน้าไปอำเภอแวงน้อยนะครับเนาะ Winya กับฮอซิมาครั้งแรกเด้อครับเด้อ Winya กับฮอซิมาครั้งแรกเด้อครับเด้อนี่เด้อบอก เอฟ ซี ไปก่อนเลยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเห็นเขาเขาเจ้าบ่ เขาเขาเจ้าว่านเขียวขึ้นคึม ครับเขาน้ำเต็มหน้าอยู่นะครับเนาะงานหน้าเจ้าแต่ละงานนี่ แนมสุดจังสายตาโลดนะครับเนาะเอามีแยกข้างหน้าว่าจังไหนแน่ นะครับมีแยกข้างหน้า อำเภอพลออกซ้ายมือ แวงน้อยตรงไปอีกนะครับตรงไปอีกนะครับเนาะครับผม หมายเลขทางถนนก็สองหนึ่งเก้าเก้านะครับเนาะ เป็นลักษณะจังสี่โอ้อำเภอพลเขาได้หลายทางออกได้หลายทางนะครับเนาะ แวงน้อยตรงไปอย่างเดียว บ่ยากเลยครับแวงน้อยแวงใหญ่นี่ถนนตรงอย่างเดียวเลยวัดจุมพลเอ๊ะวัดจุมพล วัดหลวงพ่อ นะครับ พ่อวรรณพจน์หรือเปล่านะครับเนาะ ถนนตรงดิ้วเลยพี่น้องครับ โอ้แวงน้อยแวงใหญ่นี่ทีหน้าเขาเจ้าหลายหลายพี่น้องแนมสุดใจสายตาเลย เบิ่งดูพี่น้องเห็นปะน้ำแค่บางๆเบิ่งข้างข้างถนนเห็นปะ ครับทุ่งนาเขาเจ้า ว่านเขาแล้วเรียบร้อยโอ้โห บ้านวิทยาพระท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ พระเจ้าว่านเขาแล้วตั้งปีนะครับเนาะ โอ้สุดยอดครับ มาเรื่อยๆพี่น้องครับมาเรื่อยๆเลยจาก อำเภอแวงใหญ่ มุ่งหน้ามาอำเภอแวงน้อยขับตรงอย่างเดียวเลยครับถนนงามซ้ำถนนเขาเจ้าดีเลยเลี่ยมเลยนะครับเนาะ เห็นบ่ยังยังที่เห็นเลยครับถนนเห็นบ่ ปรากฏ เห็นแยกข้างหน้าครับมีแยกข้างหน้าแยกอย่างน้อพี่น้องเอ้ย ชัยภูมิออกหกสิบเอ็ดกิโลกรุงเทพสี่ร้อยกว่าครับเลี่ยงเมืองอืม มีแยกข้างหน้าครับมีแยกข้างหน้าเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่ง มีอย่างแน่แยกข้างหน้า เห็นป้ายว่าว่าอ่าชัยภูมิบอกขวามือนะครับนะ ลดความเร็ว อำเภอเพิ่นออกซ้ายมือคือเอาครับอำเภอแวงน้อยขวามือบาดนี่ อ่าอำเภอแวงน้อยขวามือนะครับเด้อ นะครับขับมือเลยเลยเลย อำเภอแวงน้อยออกขวามือบาดนี่นะครับเนาะ ออกขวามือออกขวามือ Winya ก็บ่ฮู้ว่าเส้นถนนเส้นนี้มาจากไส เส้นที่ออกซ้ายมือไปนี่มาจากเมืองพ้นบ่บ่ฮู้เนาะนี่อำเภอพ้นเห็นบ่ อำเภอพ้นไปขวามือ ชัยภูมิออกซ้ายเอออำเภอพ้นไปซ้ายมือจังหวัดชัยภูมิออกซ้ายมือ นะครับ เราจะไปเส้นนี้นะเราจะไปเส้นทางชัยภูมินะครับเนาะ ครับผม ครับ Winya เลี้ยวขวามาทางชัยภูมิเลยครับเด้อ ออกมาเห็นป้ายอำเภอพลออกซ้ายเนาะ ถนนสองศูนย์หกห้านะครับหมายเลขถนนนะครับ แวงใหญ่ มีลูกศรสีมาทางพี่ออกมาทางชัยภูมิเห็นไหมครับเนาะเอาเบื้องป้ายข้างหน้าครับเบื้องป้ายข้างหน้า ดูป้ายข้างหน้าสิ เห็นปะ นี่เห็นปะครับชัยภูมิกรุงเทพนี่ ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลโอ้ได้พี่น้องสามารถแล่นกรุงเทพได้เลยนี่ครับ กรุงเทพได้เลยได้เลยได้เลยนะครับเนาะ อำเภอแวงน้อยนะครับ ตัวอำเภอเพิ่นอยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย จักกิโลนี่ ยังนี่ โรงเรียนบ้าน กุดูติทุครุยังเนี่ย โอ้ยอ่านบ่ถูกพี่น้องเอ้ย ตกภาษาไทยเด้อ ตกภาษาไทยเนาะครับผม อำเภอเพิ่นอยู่ไสน้ออำเภอแวงน้อยพี่น้อง เพิ่นมาให้เลี้ยวมาตั้งปีละเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็เลี้ยวมาก่อนนะครับเนาะตามมาเบิ่งเนาะ ทางเส้นนี้ เลี่ยงรถติดเทศช่วงหน้าเทศกาลเนาะเพิ่นบอกว่าไปชัยภูมิได้ครับเส้นนี้ไปชัยภูมิได้ ไปกรุงเทพพุ่นละได้นะครับเนาะ ไปฮอดกรุงเทพได้ นะครับเนาะ ถนนเขาเจ้ากริบเลยครับ ถึงว่า อ่า Winya ว่านะครับถ้าเกิดช่วงเทศกาล รถติดนี่มาแล่นเส้นนี้ก็ได้ผมว่าเพราะว่าอาจสิไกลหน่อยนึงก็ได้แต่ว่ารถสิได้แล่นตลอดเด้นะครับ ก็สิบ่ง่วงบ่ติดนะครับเราก็สิแล่นได้ตลอดนะครับ ก็สิลองเบิ่งพี่น้องลองเข้ามาเบิ่งหารถติดทางอ่า ถนนมิตรภาพนะครับเนาะรถติดทางนั้นก็ล่องเลี่ยงเข้ามาทางแวงน้อยแวงใหญ่เบิ่งนะครับเนาะ วัดราชบำรุง วัดหยังน้อข้างหน้าครับมาวัดใหญ่แต่น้อเนาะครับ ป้ายเพิ่นอยู่ไสอยู่ขวามือผมเนี่ย เนาะวัดราชบำรุงสันมาเนาะครับเนาะ ทางนี้แหละนี่วัดราชบำรุงเขานี่เนาะวัดราชบำรุงสันมานะครับเนาะครับ อำเภอแวงใหญ่แวงน้อยอยู่ทางใดพี่น้องบ่ทันฮู้อยู่บ่ทันเห็นป้าย บ่ทันเห็นตัวอำเภออยู่นะครับเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าก็สิใกล้อำเภอละ Winya ซ่อมเบิ่ง พอมีอ่าร้านค้าร้านขายต่างๆแล้ว นะครับเนาะ มีตลาดมีอย่างแล้วไหมครับเนาะเห็นปะ ครับก็สิอยู่ข้างหน้าเซิ่งใดเนาะครับพี่น้องเห็นปะมีป้ายมีปั๊มปตทมีปั๊มเลยมาปะเห็นปะครับ มีปั๊มน้ำมันแล้วนะครับมีปั๊มน้ำมันแสดงว่าใกล้อำเภอแล้วนะครับเนาะ ใกล้ตัวอำเภอแล้วล่ะนะครับเนาะ อยู่ไสน้อบานอำเภอเพิ่นอยู่ทางใด นะครับ อืม ทางใดน้อบานงงเลยครับเนาะเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งข่าวกัน โอ้ถนนเขาเจ้าดีครับแวงน้อยนี่เด้บ้านแวงน้อยนี่ มันจังใดนะครับเนาะ สิมันเข้าอำเภอเลยครับนี่เห็นบ่นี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 ่เห็นบ่ครับเนาะ มาจังซี่ละนี่เขามาจังซี่ละเนาะโอ้สิเป็นอำเภอทางพี่อ๋อพี่ แนมไปเบิ่งที่เห็นบ่ครับนี่ แม่นบ่ เกิดความเร็วเขตชุมชนนี่เห็นบ่ นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งแม่พี่น้องแม่นนี่บ่ อำเภอเพิ่นแม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่คือเป็นหมู่บ้านซื่อๆ นะครับเนาะ แม่นบ่แม่นบ่มันอำเภออยู่พี่บ่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่อยๆกันครับน้องๆเนาะเพราะว่าบ่ทันฮู้แท้ชัดเนาะ หรือว่าอำเภอเพิ่นอยู่ทางขวามือ Winya พี่ บ่ทันฮู้เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปตามไปเบิ่งนะครับเนาะ อำเภอแวงน้อย อยู่จังใด เดี๋ยวมันอยู่ข้างหน้าพุ่น อืมขอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดแน่เนาะอำเภอแวงน้อยเนาะ นี่แหละครับ Winya ว่าเนาะเป็นอำเภอแวงไงแวงน้อยเนาะครับเนาะ นี่ แสดงว่านี่แน่นอนครับ อำเภอแวงน้อยนี่แหละเขตอำเภอเพิ่นเนาะครับ อืมมันยังครับนี่ข้างขวามือ Winya เนี่ยมันยังเนี่ย เทศบาลนะบ่ เนี่ยสำนักงานเทศบาลตำบลแวงน้อยนี่ครับนี่เด้ออำเภอเพิ่นเด้อครับเด้อ ที่หน้าเทศบาลนะครับเนาะ นี่แหละ อำเภอแวงน้อยนะครับแวงน้อยโอ้ รถไถก็จะมาลายแต่รถเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะครับเนาะ Winya กับว่าท่านหูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามมันคือกันนะครับเนาะ พี่น้อง Winya ก็ครั้งแรกคือกันได้สิมาเนี่ยครับเนาะ นี่นี่นี่มาครั้งแรกคือกันนะครับเนาะอำเภอแวงน้อย เป็นบ้านเมืองเขาเจ้า อยู่เป็นยอมๆนะครับอยู่เป็นหม่องๆนะครับสังเกตบ่พี่น้อง สิอยู่เป็นหม่องๆก็บ่ติดกันนะนะครับเนาะสังเกตบ่พี่น้อง เนี่ย อำเภอเขาเจ้าสิ สิบ่เป็นตึกแถวยาวพืชนะครับเป็นเป็น นี่นี่ยาวก็ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้เห็นบ่ เป็นเป็นคู่หาแบบนี้นะครับเห็นบ่เป็นคู่หาแบบนี้ เห็นบ่นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้เห็นบ่ เนี่ย <coughs> เนาะ อืมอืมอืมนะครับเนาะ เออเนี่ยลักษณะแบบนี้เห็นบ่เป็นสีครับพี่น้องเห็นบ่ อำเภอเขาเจ้าก็ ถือว่าพื้นที่กว้าง Winya ซ่อมเบิงเด้อนี่ ผมมันซ่อมหรือเบิงอยู่นี่ตอนนี้นะครับ Winya เบิงอยู่ตอนนี้ล่ะเป็นอำเภอ ถือว่าใหญ่เลยล่ะ เตือบ้านเขาเจ้าว่าเป็นคู่หาไหมครับสังเกตบ่ คืออ่าตลาดเขาเจ้าสิว่าเป็นคู่หาสิเป็นเป็นเป็นบ้านไผบ้านมันอยู่จังซี่นะฮะเป็นลักษณะจังซี่ วัดอย่างน้อนี่สาธุ วัดเขาเจ้าก็คืองามแท้เนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องข้างหน้าข้างๆ ขวามือมือหน้านี่แม่นหยังพี่น้องไปติดตามเบิ่ง มีหยังนี่เห็นบ่มีสุ่มงามๆมีหยังนั่น หน้าที่อำเภอบ่นี่ ที่ว่าการอำเภอนี่เด้พี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่ อ่านี่แม่นหยังเทศบาลนี่เทศบาลแวงน้อยอยู่ขวามือผมเห็นบ่นี่ครับเทศบาลเพิ่นอยู่นี่เนี่ยเทศบาล นี่ ที่ว่าการอำเภอ แวงน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในอำเภอเลยครับเราพี่น้องไป เขาไปพิสูจน์กันดูว่าอำเภอเพิ่นเป็นจังได เดี๋ยวว่าสิว่ามาบ่ฮอดนะครับเนาะ ว่าสิมาบ่ฮอดอำเภอเพิ่นเนาะ มาแล้วก็เขาไปชมพา เอฟ ซี เขาไปชมเลยนะครับเนาะโอ้ตลาดเพิ่นใหญ่อยู่เด้ล่ะ ห่วงอยู่ทางเพิ่นอยู่เด้ล่ะนะครับเนาะ โอ้โหโอ้โห โอ้เลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวเข้าไปเลย ที่อำเภอ ไปชมอำเภอเลยครับเข้าไปชมอำเภอเลย อำเภอแวงน้อยเด้อพี่น้องเด้อพา เอฟ ซี มาเที่ยวชมอำเภอแวงน้อยนะครับเนาะ เบิ่งศิลปะเขาเจ้าเห็นบ่ โอ้ยสวยงามแต่พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงานอหย่างน้อเนื่องจากงานอะไรน้อนี่เห็นบ่ ครับเป็นซุ้มเป็นชัดงามๆพี่น้องเห็นบ่ งามแท้ๆงานอหย่างน้อเขาจะ ปยาคาเอ้ยบ่ฮู้จักเขาจะเฮ็ดซุ้มอหย่างน้อ นี่เห็นบ่
ประเพณีบุญ
ที่ว่าการอำเภอนี่เห็นบ่ แวงน้อยเห็นไหมครับที่อำเภอแวงน้อยเนาะ ครับ ท่านรอห้าขอเดชะลูกมาเที่ยวถ่ายทำคลิปให้ เอฟ ซี เบิงเด้อพะยะค่ะ เห็นไหมครับ นี่แหละอำเภอแวงน้อยครับพี่น้อง งานอย่างน้อพี่น้องเดี๋ยวให้ไปย่าท้ายมันไกลๆกันนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นบ่เอาสั้นละพี่น้อง พารีวิวชมถนน จากแวงใหญ่มาแวงน้อยนะครับ สวยงามซำใด เดี๋ยว Winya สิพา เอฟ ซี ลุยอำเภอแวงน้อยว่าจะสวยงามแค่ไหน คอยติดตามกันนะครับเด้อคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ